ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Intouch FF กันด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ intro ใหม่ของช่องนี้นะครับ ก็ผมทำเองในโทรศัพท์คนเดียวเลยนะครับ ไม่อยากจ้างเขาทำนะครับ เพราะว่าราคาแบบโคตรสูงนะครับ ก็เลยมาทำเองซะเลยนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวในส่วนของเสื้อแรงแดงซีซั่นนี้นะครับ ซีซั่นนี้ก็มีอะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น เอ็ม สิบสี่ แล้วก็เสื้อแรงแดงหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าซีซั่นนี้เสื้อแรงแดงมันค่อนข้างที่จะสวยกว่าซีซั่นอื่นเลยนะครับ แล้วก็นะครับช่วงนี้ก็จะมีในส่วนของกิจกรรม Booyah Day ครั้งที่สองนะครับ ก็มาทำ quest ลับกันได้นะครับ ส่วน UMP นี่แค่สามเหรียญนะครับ เข้ามา login แล้วก็เล่นแค่หกสิบนาทีก็ได้เลยนะครับ คือง่ายมากนะครับ แล้วก็เหรียญนี่คือถ้าใครที่มีปืนอยู่แล้วนี่ผมบอกเลยว่าครบแน่นอนนะครับ ถ้าทำกิจกรรมนี้นะครับ ก็ผมก็แลกปืนมาแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้โทเค็นผมมันโผล่มาจากไหนนะครับ สองร้อยกว่าอัน ก็ไหนๆมันก็โผล่มาแล้วก็แลกไปเลยละกันนะครับ เออ เรียบร้อยได้เวลสองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อัพเป็นเวลสามไปเลยนะครับ คือผมบอกเลยว่า skin ปืนเนี้ยสำหรับใครที่ยังไม่มีเป็นสายฟรีเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะครับ แต่ว่ายังไงมันก็สู้ของสายเติมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ทำใจนะครับ เออ ก็ผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับไหนๆก็อัพปืนมาแล้วนะครับ ก็ปืน อี โว ครบเลยนะครับ ก็อัพ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ มันยังไม่เวลสี่นะครับ เวลสี่ค่าสถานะมันจะได้ปลดล็อกนะครับ ก็ไปซื้อกล่องมาสุ่มดีกว่านะครับ ก็มาในร้านค้านะครับ แล้วก็มาซื้อกล่อง เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ คือถ้าเราจะซื้อเนี่ยเราต้องซื้อแบบคุ้มที่สุดเท่าที่จะคุ้มได้นะครับ ก็เลือกไปแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เปิดมา น่าจะได้อยู่แหละ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นออกเยอะอยู่นะครับ ก็เกินด้วยนะครับ อัพได้เลยนะครับ เวลสี่ เดี๋ยวผมไปรีวิวสองปืนนี้ให้ดูในเกมเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหน มันจะแรงขึ้นโหดขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับ ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราขอหาที่โดดก่อนนะครับ โดดตรงคาตูลิปน่าจะกำลังดีนะ ไม่รู้มีคนเยอะหรือเปล่านะครับ เหมือนแถวนี้จะไม่มีคนนะ เพราะว่าแบบเงียบกริบเลยอะเดี๋ยวขอหาปืนก่อนนะครับ ตอนนี้คือไม่มีคนก็ฟาร์มสบายอยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม เจอคนนั้นน่ะ เจอคนนั้นน่ะ เรียบร้อย มันดาวแล้ว แตกคู่เรียบร้อยสวยงาม เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน เดี๋ยวเพื่อนตาย ดีๆก็มายิงลงยิงล่อ ล่อซื้อเหรอ เออ แล้วเพื่อนผมไม่มียา เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวขอเอายาไปให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวขอเก็บคาก่อนนะครับ เหมือนจะมีคาเก้าแปดอยู่ด้านล่าง เรียบร้อยเอามาใส่เลยละกัน คาเก้าแปดนี่โกงอยู่นะ คือ จี เอ็ม ยังไม่ nerf ผมก็ใช้ไปเรื่อยๆอะครับ แค่นั้นแหละ มาแลกของดีกว่านะครับ คือเหรียญเก็บไว้ก็ไม่ได้ชุบเพื่อนหรอกชุบไม่ทันนะครับ เอาตู้อยู่ตรงนี้ เดินไปไหนอะเมื่อกี้งงนะ เรามี scope สี่แล้วนะครับ ไม่ต้องแลกแล้ว เก็บมาจากตาล่าสังหารนะครับ เมื่อกี้ โอเค เท่านี้ของก็น่าจะ full แล้วแหละ มีคาแล้วก็มี เอ็ม โฟร์ นะครับ ก็น่าจะพร้อมเล่นแล้ว เดี๋ยวไปล่าคนเลยดีกว่า ด้านบนเหมือนมีคนตั้ง ice wall ยิงกัน เดี๋ยวขึ้นไปเลยดีกว่า เพื่อนกด help me รัวๆ ไหวอยู่แล้วผมว่า ออกมาเถอะอย่าแอบยิงเลย เฮ้ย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  ice wall ผมตั้งไม่ติดเมื่อกี้เกือบไปแล้วแอบอยู่หลังต้นไม้ไม่ละเลิกความพยายามนะครับ โดนไปร้อยสิบเอ็ด อีกนัดหนึ่งตายนะเมื่อกี้ อันนี้คือมันกะยิงนัดเดียวไม่ตายนะครับ สองนัดตาย เอาสามนัดก็ยังจะไม่ตายนะครับ เพราะมันไม่โดนไงมันเลยไม่ตาย มันลงมาช่วยเพื่อนแน่เลยน่าจะตีเดียวกัน ตัวตรงนู้นก็หล่อยจังเลย ถ้ามันขึ้นมามันโดนกับระเบิดผมเต็มๆแล้วน่ะ ไม่น่าจะขึ้นมาแล้วมั้ง เรียบร้อยแตก โดนจะได้ เหมือนจะคนละตี้กันนะ เพราะว่าถ้าเกิดตี้เดียวกันน่าจะต้องดาวก่อน ปล่อยเข้าไปนะครับ เออคือเขาจะแอบอยู่ตรงนั้นก็แอบไปยันท้ายเกมเลยละกันผมไปแล้ว อยู่นานเกิน ไม่ยอมออกมาสักทีนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาแถวนี้เพื่อจะเจอ เอ็กซ์ เอ็ม ตรง เอ็กซ์ เอ็ม แปด บ้างนะ จะมีไหมแถวเนี้ย เอ เค ปะโทเราไม่ได้ใส่วิชามาเนี่ย มันยิงเราได้นะ แต่มันขับรถไม่น่าจะลงจากรถนะครับ ก็ไปเลยละกัน น่ะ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  เหมือนเห็นแวบๆ เหมือนเห็นแวบๆว่าอยู่แถวนี้ โอ้ หลายตัวนั่นน่ะ ดาวนะ เข้าวงก่อนนะครับ เข้าวงก่อนได้เปรียบ วงแรงไม่ใช่เล่นนะ จะยื้อเหรอ ยื้อไปผมไปละ ไปละจ้า ยื้อไปเถอะตรงนั้นน่ะ ไปก่อน เมื่อกี้เขาก็โดนยิงหนักนะ น่าจะต้องพันยานานพอสมควร เสร็จผมแน่ มันขึ้นแนวนี้ว่ะ ร้อย ร้อยกว่า เรียบร้อยสู่ขีด บอกแล้วคามันโกง อยู่ในมือผมมันแบบปืนเทพเจ้า คือตอนนี้น่าจะหาปืนไม่เจอแล้วแหละ มันท้ายเกมจัดๆเลย โอ้โห เขายืนทำอะไรกันตรงนั้น ยืนทำพืช แล้วมีคนเล่นมิชาอีกฝั่งนู้น อ้าว เป็นลมแดด แต่ลงไปด้านล่างเนินแล้วอ่ะ ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป โอ้ ตรงนี้ก็มีเหมือนจะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไหม เรียบร้อย น่าจะมี เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนู้น ลั่นลั่นนะหัวลั่นไหม ขอ เอ็ก เอ็ม แปด หน่อย เรียบร้อยสวยงามโอเคเจอ เอ็ก เอ็ม แปด แล้วนะครับก็เอา เอ็ก เอ็ม แปด มาเล่นตอนนี้แหละไม่รู้ทันหรือเปล่านะครับ โดนไปแปดสี่ คือปืนมันโกงนะแต่มันยิงเบาไม่มี skin ไม่เป็นไรนะครับเราเล่นแบบนี้แหละ ล็อกเป้าให้ก็โกงแค่ไหนแล้วนะครับกระสุนก็ยังเหลือเยอะอยู่ น่าจะเล่นได้ชิวๆอยู่นะครับตอนเนี้ยด้านบนคงไม่มีแล้วใช่ไหม ดักวงกันอีกก็เกินไปนะ อันนี้เราก็ดักวงเขาแทนนะครับ เรียบร้อยดาว ซ้ำไม่ได้ด้วย เอ็ก เอ็ม แปด นี่จะได้ใช้ไหมเนี่ยยิงแต่คา มันไกลเกินเนี่ยผมยิง เอ็ก เอ็ม แปด ไม่ถึงอะมันแค่ scope สอง เฮ้ยเฮ้ยนึกว่าจะไม่ตายซะเละ ปล่อยเขาไปก่อนยิงซ้ำไม่ได้สักตัวเลยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีตัวจะไปช่วยหรือมันจะไปยิงวะ เรียบร้อยดาวไปแล้วกัน ชุบอีกเอะชุบอีกเอะไม่กระโดนล้านนะช่างเขาไปเข้าไปครับเออยิงไปเยอะแล้วปล่อย เอ็ก เอ็ม แปด นี่ไม่รู้จะยิงตอนไหนแล้วนะครับมันไม่มีโอกาสให้ได้ยิงเลยอะมันมีแต่ระยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ระยะใกล้ ระยะใกล้เหมือนจะไม่มีปืน เหมือนในบ้านมันจะมีปืนนะจ๊ะ นี่ท่านผู้ชมดูผมเอา เอ็ก เอ็ม แปด ยิงโชว์แล้วนะนะครับนะครับใส่ scope ไม่ได้ด้วย มาเดี๋ยวเข้าวงต่อนะครับนี่รีวิว เอ็ก เอ็ม แปด ก็ต้องเอา เอ็ก เอ็ม แปด ยิงโชว์นะครับ ยิงได้ทุกครั้งไม่มีโอกาส ยังเหลืออีกสองตี้เนี่ย เหมือนเขาจะเห็นผมละ เหมือนเขาจะเห็นผมละ มีแอบคานอะไรครับนั่น ฝั่งนี้มีไหม ไม่เนียน ไม่เนียนเลยเอาตรงไหนมาเนียนก่อนไม่เข้าใจ ระเบิดไปหนึ่งลูกครับเอาไปกิน ตูม ไม่โดนด้วย เอาไปอีกสักลูกเผื่อจะโดนนะครับ ไม่โดนเหมือนเดิม โดนไปแปดสี่ โดนไปหกสาม โอ้ตั้งไอวอลปิดนะครับ เฮ้ยด้านหลังนี่ขอ เอ็ก เอ็ม แปด หน่อย ด้านข้าง ฝั่งนี้ก็จะเข้า โอ้ไอวอลผมไปตั้งล่างเกิน โอ้โห จังหวะนี้ผมจะยิงยังไงครับเนี่ย โดนไปสามหกเกาะหนานะ เรียบร้อยแตกอีกหนึ่งเหลือตัวสุดท้ายนะครับด้านล่าง มาขอสวยๆสักทีเหอะจริงๆ ปิดจบได้ระเบิดไหม โดนเป็นร้อยแปดเจ็ด ออกมาตายบอกเลย เอ้า อยู่ดีๆก็ตายวงอะไรครับเนี่ย ก็สำหรับวันนี้ก็มารีวิวปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมบอกเลยว่าพรีเมียมจัดๆนะครับ ก็ติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Perfect.